สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอครูของฤาษีทั้งหมดและเป็นฤาษีที่ทรงกำเนิดจากเศียรที่5ของพระพรหมไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนางรำล้วนคุ้นชินกับพระฤาษีองค์นี้เป็นอย่างดีและนั่นก็คือฤาษีนารอดนั่นเองครับ ฤาษีนารอดนั้นจัดเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิและเป็นบุตรของพระพรหมเป็นผู้หยั่งรู้ในสามโลกว่ากันว่าพระฤาษีนารอดนั้นมีรัศมีกายสีม่วงในมือมักถือตำราพระเวทบ้างก็ทำเป็นพระฤาษีรูปงามในมือถือเครื่องดีดนอกจากนี้ตามตำนานถือว่าพระฤาษีนารอดนั้นเป็นบุตรโดยตรงแห่งพระพรหมเป็นประชาบดีอันหนึ่งซึ่งเป็นผู้สร้างโลกอีกด้วย พระฤาษีนารอดนะครับยังมีความสามารถในด้านการแปลงกายต่างๆได้อย่างอัศจรรย์เคยแปลงเป็นลิงและนกในปัจจุบันจึงมีการสร้างหัวโขนพระฤาษีนารอดให้เป็นรูปหน้าลิงและพญานกอีกด้วย และไม่ว่าจะเป็นการบูชาสิ่งใดหากไม่มีการอัญเชิญท่านฤาษีนารอดเชื่อว่าพิธีกรรมนั้นมักจะไม่สมบูรณ์ฤาษีนารอดนั้นนะครับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของฤาษีทั้งปวงมีความเชี่ยวชาญในด้านการดนตรีวิชาความรู้สมุนไพรและพระเวทคาถาอาคมต่างๆรวมไปถึงโหราศาสตร์คนสมัยก่อนยกย่องฤาษีนารอดว่าทรงเป็นบรมครูด้านดุริยางคศิลป์ครูยาครูโหราศาสตร์และเป็นครูทางด้านเวทมนต์คาถาต่างๆซึ่งก่อนที่จะเล่นเครื่องดนตรีหรือก่อนทำการแสดงนักดนตรีนักแสดงนั้นมักจะกราบไหว้ฤาษีนารอดทุกครั้งรูปลักษณะของท่านก็จะสร้างเป็นหัวโขนหรือเรียกว่าศีรษะครูสำหรับบูชาและจะเป็นรูปหน้าพระฤาษีนำมาปิดทองและสวมล้อมพอกฤาษีครับฤาษีนารอดรุ่นเมตตาบารมีด้านหน้านั้นจะเป็นเศียรปู่ฤาษีนารอดความเชื่อผู้ที่ห้อยบูชาปู่ฤาษีนารอดจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยมมีพลังเมตตามีโชคลาภอย่างไม่ขาดสายจะค้าขายแห่งหนใดก็จะไม่ติดขัดการเงินการงานประสบความสำเร็จเพิ่มพูนได้เป็นใหญ่มีอำนาจบารมีมีความร่มเย็นเกิดความสุขทั้งตนและครอบครัวจะเห็นว่าผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการต่างบูชาพระฤาษีนารอดกันเป็นจำนวนมากและประสบความสำเร็จ สำหรับฤาษีนารอดรุ่นนี้นะครับปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย ณ วัดเขาลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อฤาษีนารอด ซึ่งมีมากมายหลายแบบหลายสีสันให้ท่านได้เลือก ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับและท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับสวัสดีครับ